หลายครั้งในชีวิต เราต่างก็เฝ้ารอคอยวันหวยออกด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง ความตื่นเต้น และบางครั้งก็มีความกังวลปนอยู่เล็กน้อย เพราะทุกคนต่างมีความฝันที่อยากจะเห็นตัวเองได้มีชีวิตที่ดีขึ้น อยากปลดหนี้ อยากเห็นครอบครัวมีความสุขสบาย หรือแม้แต่อยากมีเงินทุนเริ่มต้นใหม่ๆสำหรับชีวิต แต่สิ่งสำคัญที่เรามักลืมไปก็คือ ก่อนที่เราจะเอื้อมมือไปซื้อหวยสักใบหนึ่ง สิ่งที่ควรมีไม่ใช่แค่ตัวเลขที่คิดว่าใช่ แต่คือพลังแห่งความเชื่อ และพลังบวกในหัวใจของเราเอง หากคุณรู้สึกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าทำให้คุณรู้สึกสงบ โปรดร่วมกับฉันในการเผยแพร่สิ่งล้ำค่านี้ให้กับผู้คนมากขึ้น โปรดติดตามช่องและสนับสนุนเพื่อให้เรามีแหล่งพลังงานแห่งความสงบ ปัญญา และความเมตตาเพิ่มเติมทุกวัน เพราะความเชื่อคือแรงดึงดูดที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้จริง เมื่อใจของเรามีความศรัทธา มีความคิดที่เต็มไปด้วยความหวังดี พลังเหล่านั้นจะถูกส่งออกไปสู่จักรวาล เหมือนแสงเล็กๆที่เปล่งประกาย และแสงนั้นเองที่จะสะท้อนกลับมาในรูปแบบของสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภ ความสำเร็จ หรือแม้แต่โอกาสใหม่ๆ ที่เราคาดไม่ถึง ก่อนวันหวยออก หากคุณรู้สึกใจว้าวุ่น หรือมีความกังวล ลองหยุดสักนิด สูดลมหายใจลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันสมควรได้รับสิ่งดีๆ ในชีวิต การบอกตัวเองด้วยถ้อยคำบวกไม่เพียงจะทำให้ใจสงบ แต่ยังช่วยให้จิตใจพร้อมรับสิ่งมหัศจรรย์ที่จะเข้ามา ไม่ว่าผลรางวัลจะออกมาเป็นเช่นไร หัวใจของคุณก็ยังเปี่ยมไปด้วยความสงบและความหวัง การฟังบทสวดมนต์หรือคำอธิษฐานสั้นๆ ก่อนซื้อหวย ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเติมพลังให้กับใจ บทสวดไม่ใช่เพียงคำพูดธรรมดา แต่เป็นเสียงที่ปลอบประโลมใจ เป็นสื่อกลางที่ช่วยให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเมื่อใจสงบ ความคิดก็จะชัดเจนขึ้น เหมือนเมฆหมอกที่สลายหายไป เหลือเพียงท้องฟ้าที่โปร่งใส และในสภาวะเช่นนั้นเอง เราจะเลือกสิ่งต่างๆ ด้วยความมั่นใจมากขึ้น อย่าลืมว่าตัวเลขที่เราหยิบขึ้นมาไม่ได้มีความหมายเพียงแค่ตัวเลข แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง เป็นการประกาศกับจักรวาลว่า วันนี้ฉันเลือกที่จะเชื่อ ฉันเลือกที่จะหวัง และนั่นก็เพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนพลังงานรอบตัวคุณให้เต็มไปด้วยแสงสว่าง วันหวยออกจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการเสี่ยงโชค แต่มันยังเป็นวันที่เรามีโอกาสได้ทบทวนใจตัวเองอีกครั้งว่า เรายังเชื่อมั่นในสิ่งดีๆ อยู่หรือไม่ เรายังกล้าที่จะหวังหรือไม่ และเรายังพร้อมที่จะเปิดประตูต้อนรับความมั่งคั่งหรือเปล่า ดังนั้นก่อนที่คุณจะซื้อหวยในวันนี้ ลองมอบของขวัญให้กับตัวเองก่อน ของขวัญที่เรียกว่า พลังแห่งความเชื่อ และพลังบวก เพราะเมื่อใจของคุณเปี่ยมไปด้วยสิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าผลรางวัลจะออกมาเป็นเช่นไร คุณก็ได้เป็นผู้ชนะแล้ว ผู้ชนะที่ได้ค้นพบว่า พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตัวเลข แต่อยู่ในหัวใจที่ศรัทธาและไม่ยอมแพ้ต่อความหวัง ก่อนที่เราจะเอื้อมมือไปซื้อลอตเตอรี่สักใบหนึ่ง หลายคนอาจจะรีบร้อน มองหาเลขที่ใช่ หรือเลขที่คิดว่าจะนำโชคมาให้ แต่สิ่งหนึ่งที่มักถูกมองข้ามคือ การตั้งจิตอธิษฐาน เพราะแท้จริงแล้วไม่ว่าคุณจะเลือกเลขใด หากหัวใจไม่สงบ จิตไม่มั่นคง โอกาสที่จะดึงดูดพลังดีๆ เข้ามาก็อาจจะน้อยลงไปได้ การอธิษฐานไม่ได้หมายถึงการขอในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่คือการพูดคุยกับจักรวาลด้วยหัวใจที่จริงใจและอ่อนโยน เหมือนเด็กน้อยที่วางความกังวลลง แล้วมอบความเชื่อมั่นให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนศรัทธา การอธิษฐานคือการปลุกพลังบวกในตัวเองทำให้ใจของเรามีที่พึ่ง และมีแรงก้าวเดินต่อไป ก่อนจะซื้อหวย ลองนั่งลงเงียบๆสักครู่ หลับตา สูดลมหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันเปิดใจต้อนรับโชคลาภและความมั่งคั่ง คำพูดสั้นๆ แต่ทรงพลังนี้ จะเป็นเหมือนการตั้งรหัสพลังงานให้กับจักรวาลว่า คุณพร้อมแล้วที่จะรับสิ่งดีๆ เข้ามา บางคนอาจจะเลือกที่จะจุดธูปเทียน หรือถวายดอกไม้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธา บางคนอาจจะเพียงแค่พนมมือ แล้วกล่าวคำอธิษฐานในใจ ไม่ว่าคุณจะทำในรูปแบบใด สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่พิธีกรรม แต่คือความจริงใจในขณะที่ตั้งจิต หากหัวใจของคุณเต็มไปด้วยความหวังดี และความเชื่อมั่นว่าตัวเองสมควรได้รับสิ่งดีๆ นั่นแหละคือกุญแจที่แท้จริงในการเรียกโชคลาภ
อย่าลืมว่า โชคลาภไม่ใช่เพียงการถูกรางวัลใหญ่เพียงอย่างเดียว แต่อาจมาในรูปแบบของโอกาสใหม่ๆ การพบผู้คนที่เกื้อหนุน หรือแม้แต่เหตุการณ์เล็กๆ ที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น การตั้งจิตอธิษฐานจึงไม่ใช่เพียงการหวังผล แต่คือการสร้างพื้นที่ในหัวใจ เพื่อให้สิ่งมหัศจรรย์เข้ามาเติมเต็ม เมื่อคุณเอื้อมมือไปหยิบลอตเตอรี่ ให้ทำด้วยความมั่นใจ ไม่ใช่เพราะความโลภ แต่เพราะคุณเชื่อว่า นี่คือสัญลักษณ์แห่งความหวัง ตัวเลขที่เลือกอาจจะใช่ หรือไม่ใช่สำหรับรางวัลใหญ่ แต่สิ่งที่แน่นอนคือ คุณได้เลือกด้วยจิตใจที่สงบและศรัทธา และนั่นคือพลังงานที่มีค่ามากกว่าเงินทองเสียอีก การตั้งจิตอธิษฐานยังช่วยให้คุณมองเห็นทุกสิ่งรอบตัวด้วยสายตาที่ต่างออกไป ความผิดหวังไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงเส้นทางหนึ่งที่จักรวาลกำลังพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่า และในขณะเดียวกัน หากคุณถูกรางวัลจริงๆ ก็จะยิ่งตอกย้ำว่าศรัทธาและความตั้งใจของคุณไม่เคยสูญเปล่า ดังนั้น วันนี้ก่อนซื้อหวย ลองใช้เวลาสักนิด ตั้งจิตให้สงบ อธิษฐานด้วยหัวใจที่อ่อนโยน และเปิดกว้างต่อทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้น คุณจะพบว่าไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร หัวใจคุณก็ได้รับพลังใหม่ๆแล้ว และนั่นคือโชคลาภที่แท้จริง ตัวเลขสำหรับบางคนอาจเป็นเพียงสัญลักษณ์ธรรมดาธรรมดาที่ใช้ในการนับและคำนวณ แต่สำหรับอีกหลายคน ตัวเลขคือพลังงานที่แฝงความหมายลึกซึ้ง เป็นเหมือนสัญญาณจากจักรวาลที่คอยบอกใบ้ และนำทางเราไปสู่สิ่งที่รอคอยอยู่ หลายครั้งที่คุณอาจเคยเจอเลขใดเลขหนึ่งซ้ำๆ ไม่ว่าจะเป็นป้ายรถเมล์ ป้ายทะเบียน หรือแม้แต่บิลค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ คุณเคยสังเกตไหม ว่าตัวเลขเหล่านั้นทำให้คุณรู้สึกบางอย่างในใจ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญเสมอไป แต่เป็นเหมือนการส่งสัญญาณว่า ตัวเลขนี้มีความหมายสำหรับคุณ มันอาจจะกลายเป็นเลขพารวยที่เปลี่ยนโชคชะตาของคุณก็ได้ การเลือกเลขสำหรับหวย จึงไม่ใช่เพียงการสุ่ม แต่เป็นการเปิดใจรับฟังเสียงกระซิบจากจักรวาล เลขที่คุณรู้สึกถูกดึงดูด เลขที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรงกว่าปกติ เลขที่ทำให้คุณยิ้มโดยไม่รู้ตัว เลขเหล่านี้เองคือเลขที่มีพลังสำหรับคุณ หลายคนเมื่อพูดถึงเลขนำโชค มักจะนึกถึงความเชื่อเก่าแก่ ตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ หรือเลขที่ครูบาอาจารย์แนะนำ แต่แท้จริงแล้ว พลังที่แท้จริงของตัวเลข ไม่ได้อยู่ที่ใครกำหนด แต่อยู่ที่ศรัทธาในใจคุณ หากคุณเชื่อมั่นในเลขใดเลขหนึ่ง เลขนั้นก็จะกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งพลัง ที่พร้อมจะพาคุณไปสู่สิ่งดีๆ เมื่อคุณหยิบเลขใดขึ้นมา จงมองมันด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่สายตา ถามตัวเองว่า เลขนี้สะท้อนถึงความหวัง ความฝัน และอนาคตที่ฉันอยากสร้างหรือไม่ ถ้าคำตอบคือใช่ นั่นแหละคือเลขที่คู่ควรกับคุณ เพราะตัวเลขไม่ใช่เพียงแค่การเสี่ยงโชค แต่คือการประกาศความตั้งใจต่อจักรวาลว่า วันนี้ฉันเลือกเส้นทางแห่งความหวัง ฉันเลือกที่จะเชื่อว่า ชีวิตสามารถเปลี่ยนได้ด้วยพลังบวกที่ฉันใส่ลงไปในเลขนี้ และหากวันหนึ่ง เลขที่คุณเลือกปรากฏขึ้นมาในรางวัลใหญ่ มันจะไม่ใช่เพียงความบังเอิญ แต่มันคือการตอบรับจากจักรวาลที่บอกกับคุณว่า ความเชื่อของเธอไม่สูญเปล่า เลขนั้นจะไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของคุณเท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความเชื่อมั่น และเปลี่ยนเส้นทางชีวิตทั้งหมดของคุณไปในทิศทางใหม่ แต่แม้ว่าผลจะออกมาอย่างไร อย่าลืมว่าการเลือกเลขพารวย ไม่ได้หมายถึงการรอเพียงโชคจากภายนอก แต่มันคือการฝึกให้เราฟังเสียงข้างในตัวเอง เลขนั้นจะกลายเป็นเครื่องเตือนใจว่า ฉันมีสิทธิ์ที่จะหวัง และฉันมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของตัวเองได้ ดังนั้น วันนี้หากคุณเห็นตัวเลขใดที่ทำให้หัวใจคุณสั่นสไหว จงอย่ามองข้าม เพราะนั่นอาจไม่ใช่แค่เลข แต่คือสะพานเชื่อมระหว่างคุณกับโชคลาภ เลขที่นำพาคุณไปสู่ความมั่งคั่ง และเลขที่พร้อมจะเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดไป การถูกรางวัลสำหรับบางคนอาจเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ แต่สำหรับผู้ที่เฝ้ารอคอยอย่างมีศรัทธา มันเปรียบเสมือนการเปิดประตูบานใหม่ของชีวิต ประตูที่พาเราออกจากความกังวล ความทุกข์ และความฝันที่ยังคงค้างคา มุ่งสู่หนทางแห่งโอกาส และความมั่งคั่งที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ลองนึกภาพดูสิ วันที่คุณได้ยินประกาศผลรางวัล และเลขที่คุณถืออยู่ตรงกับรางวัลที่ 1 เสียงหัวใจจะเต้นแรงเพียงใด น้ำตาแห่งความดีใจอาจไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ในเสี้ยววินาทีนั้น ชีวิตเก่าที่เต็มไปด้วยภาระหนี้สิน หรือความเหน็ดเหนื่อย เหมือนถูกปัดออกไป แล้วสิ่งใหม่ก็ปรากฏตรงหน้า เหมือนมีใครสักคนเปิดประตูใหญ่ ให้คุณก้าวเข้าสู่ห้องที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง
การถูกรางวัลจึงไม่ใช่เพียงการได้เงิน แต่เป็นการได้รับโอกาสใหม่ โอกาสที่จะใช้ชีวิตตามที่ฝัน โอกาสที่จะดูแลครอบครัวให้อบอุ่นและสบายมากขึ้น โอกาสที่จะได้คืนความสุขให้กับคนที่เรารัก และเหนือสิ่งอื่นใด มันคือการได้รับโอกาสที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในแบบที่หัวใจปรารถนา หลายคนบอกว่า เงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่เงินสามารถเปิดประตูไปสู่หลายสิ่งที่สำคัญได้ เช่น ประตูสู่การปลดหนี้ ประตูสู่ความมั่นคงของครอบครัว หรือแม้แต่ประตูสู่การทำบุญ และสร้างกุศลต่อผู้อื่น การถูกรางวัลจึงกลายเป็นเครื่องมืออันศักดิ์สิทธิ์ที่จักรวาลมอบให้แก่ผู้ศรัทธาและมีหัวใจเต็มไปด้วยความหวัง แต่ในขณะเดียวกัน การถูกรางวัลยังเป็นบททดสอบที่ละเอียดอ่อน มันเป็นคำถามจากจักรวาลว่า คุณจะใช้โอกาสใหม่นี้อย่างไร หากใช้ด้วยความประมาท เงินที่ได้มาก็อาจหายไปอย่างรวดเร็ว แต่หากใช้ด้วยสติและปัญญา เงินนั้นจะกลายเป็นรากฐานที่มั่นคง สร้างทั้งความสุข ความมั่งคั่ง และบุญกุศลที่ไม่มีวันหมด ดังนั้น การถูกรางวัลจึงควรถูกมองเป็นเพียงเรื่องโชคชั่ววูบ แต่ควรถูกมองเป็นการเปิดประตูชีวิตใหม่ ที่พาเราเดินบนเส้นทางที่กว้างใหญ่กว่าเดิม คุณอาจได้ค้นพบความหมายใหม่ของชีวิต ได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การมีเงินทองแต่คือการได้ใช้เงินนั้น สร้างรอยยิ้ม สร้างความมั่นคง และสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ และแม้ว่าคุณจะยังไม่ถูกรางวัลใหญ่ในวันนี้ แต่อย่าลืมว่าทุกการลุ้น ทุกความหวัง ทุกการภาวนา ล้วนเป็นการฝึกหัวใจให้เชื่อมั่นมากขึ้น เป็นการสอนให้เรากล้าที่จะฝัน และพร้อมที่จะก้าวผ่านประตูชีวิตใหม่ ในวันที่จักรวาลเห็นสมควร เพราะแท้จริงแล้ว การถูกรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้อยู่แค่ในตัวเลข แต่อยู่ในหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อความหวัง และอยู่ในความเชื่อมั่นว่าวันหนึ่ง ประตูชีวิตใหม่ของคุณจะถูกเปิดออกอย่างงดงาม เมื่อเราพูดถึงคำว่าเงินล้าน หลายคนอาจนึกถึงกองธนบัตรสูงใหญ่ที่วางอยู่ตรงหน้า หรือยอดเงินในบัญชีที่เปลี่ยนชีวิตได้ในพริบตา แต่แท้จริงแล้ว เงินล้านเข้ามือ ไม่ได้หมายถึงเพียงตัวเลขในธนาคาร หากยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่ง ที่จักรวาลส่งมาบอกว่า คุณพร้อมแล้วสำหรับการเริ่มต้นใหม่ เงินล้านคือรางวัลที่จับต้องได้ แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง คือความหง ความศรัทธา และพลังบวกที่คุณได้เพาะไว้ตลอดเวลา เงินก้อนนี้จึงไม่ใช่เพียงโชคชั่ววูบ แต่คือผลลัพธ์ของการเปิดหัวใจต้อนรับสิ่งดีๆ การเชื่อมั่นว่าชีวิตสามารถเปลี่ยนไปได้จริง เมื่อเงินล้านเข้ามือ เหมือนคุณได้รับกุญแจดอกใหม่ ที่พร้อมจะไขประตูไปสู่อนาคตที่กว้างใหญ่กว่าเดิม คุณอาจได้ปลดหนี้สินที่ค้างใจมานาน ได้สร้างบ้านที่อบอุ่นให้ครอบครัว หรือแม้แต่ได้ทำสิ่งที่ใฝ่ฝันมาตลอด แต่ยังไม่มีโอกาสทำ เงินก้อนนี้คือแรงผลักดันที่ช่วยให้คุณได้ใช้ชีวิตตามที่หัวใจปรารถนา แต่สิ่งสำคัญคือ ต้องมองเงินล้านไม่ใช่เพียงจุดสิ้นสุดของการรอคอย แต่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ การมีเงินก้อนใหญ่ในมือคือบททดสอบแห่งสติและปัญญา คุณจะเลือกใช้มันอย่างไร ใช้มันเพื่อสร้างความสุขเพียงชั่วครู่ หรือใช้มันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตต่อไป สร้างทั้งความมั่นคง และความหมายในชีวิต เงินล้านยังเป็นโอกาสอันดีที่จะได้แบ่งปัน เพราะแท้จริงแล้ว ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากสิ่งที่เรามีเพียงอย่างเดียว แต่วัดจากสิ่งที่เราสามารถมอบให้ผู้อื่นได้ด้วย การได้ช่วยเหลือครอบครัว เพื่อนฝูง หรือผู้ที่ลำบากกว่าเรา จะทำให้เงินล้านนี้ไม่ใช่เพียงตัวเลข แต่เป็นพลังแห่งบุญกุศลที่เพิ่มพูนอย่างไม่มีวันหมด ลองนึกถึงความสุขเวลาที่คุณใช้เงินนั้นสร้างรอยยิ้มให้คนอื่น มันคือความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าการมีเงินอยู่เพียงลำพัง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เงินล้านมีคุณค่ามากกว่าที่ตาเห็น ดังนั้นเมื่อเงินล้านเข้ามือ อย่ามองมันเป็นเพียงก้อนเงิน แต่มองมันเป็นสัญลักษณ์ที่จักรวาลกำลังบอกกับคุณว่า เธอพร้อมแล้ว เธอคู่ควรกับความมั่งคั่งนี้ และอย่าลืมว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้หยุดที่เงินทอง แต่มันคือการได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ได้แบ่งปัน และได้เริ่มต้นใหม่ด้วยหัวใจที่มั่นคงและศรัทธา
เพราะท้ายที่สุดแล้ว เงินล้านไม่ใช่เพียงแค่ทรัพย์สมบัติ แต่มันคือการเริ่มต้นเส้นทางชีวิตใหม่ เส้นทางที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่งทั้งกายและใจ และนั่นคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ชีวิตมอบให้คุณ หลายคนเฝ้าถามว่าทำอย่างไรถึงจะดึงดูดโชคลาภและความสำเร็จเข้ามาในชีวิต บางคนเชื่อในดวงชะตา บางคนเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ความจริงแล้วเคล็ดลับที่แท้จริงนั้นเรียบง่ายกว่าที่คิด นั่นคือศรัทธา บวกกำลังใจ บวกการลงมือทำ เมื่อสามสิ่งนี้รวมเป็นหนึ่ง พลังงานแห่งความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ศรัทธาคือรากฐานสำคัญที่สุด ศรัทธาไม่ใช่การรอคอยปาฏิหาริย์อย่างไร้เหตุผล แต่คือการเชื่อมั่นในความดีงาม เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่า เชื่อว่าเมื่อเราก้าวเดินไปข้างหน้า ชีวิตย่อมตอบแทนด้วยสิ่งที่เหมาะสมกับเรา ศรัทธาเปรียบเสมือนแสงไฟในความมืด ที่ทำให้เรายังมองเห็นหนทาง แม้จะยังไม่รู้ว่าอนาคตจะพาไปถึงไหน แต่ศรัทธาเพียงอย่างเดียวไม่พอ สิ่งที่ต้องมีควบคู่กันคือกำลังใจ กำลังใจจากตัวเราเองสำคัญที่สุด เพราะบนเส้นทางแห่งความฝัน ไม่มีใครสามารถอยู่เคียงข้างเราได้ตลอดเวลา มีเพียงตัวเราที่ต้องคอยโอบกอดหัวใจของตัวเอง ให้พลัง ให้ความเข้มแข็ง และบอกตัวเองซ้ำๆว่า ฉันทำได้ นอกจากนี้กำลังใจจากครอบครัว เพื่อน หรือคนที่รัก ก็เป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงที่ช่วยให้เราไม่แห้งเหี่ยวกลางทาง และหัวใจสำคัญที่สุดของความสำเร็จคือ การลงมือทำ เราอาจมีความศรัทธาเต็มร้อยกำลังใจมากมาย แต่ถ้าไม่ก้าวออกไปสักก้าว ความฝันก็ยังคงเป็นภาพในใจ การลงมือทำคือการเปลี่ยนความฝันให้เป็นจริง แม้จะเริ่มจากก้าวเล็กๆ เช่น ซื้อหวยด้วยใจที่มั่นคง ทำงานด้วยความขยัน หรือแม้แต่เริ่มต้นเปลี่ยนนิสัยเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน ก้าวเล็กเหล่านี้เองที่จะพาเราไปสู่ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เมื่อศรัทธากำลังใจและการลงมือทำรวมกัน พลังงานที่เกิดขึ้นจะไม่ธรรมดา มันคือแรงดึงดูดที่จักรวาลรับรู้และสะท้อนกลับมาเป็นโอกาส เป็นโชคลาภและเป็นความสำเร็จที่คุณรอคอย อย่าลืมว่า ความมั่งคั่งไม่ได้เกิดขึ้นจากการรอเพียงโชคชะตา แต่มันเกิดจากการสร้างสะพานด้วยมือของเราเอง ศรัทธาคือรากฐาน กำลังใจคือแรงขับเคลื่อน และการลงมือทำคือก้าวย่างที่ทำให้เราไปถึงฝั่งฝัน ดังนั้น วันนี้ไม่ว่าคุณจะกำลังรอลุ้นหวย หรือตั้งใจสร้างอนาคตในรูปแบบอื่นๆ จงจำไว้ว่า คุณมีพลังในมือแล้ว เพียงแค่เติมหัวใจด้วยศรัทธา เสริมด้วยกำลังใจ และไม่ลืมลงมือทำทุกวัน ความสำเร็จและโชคลาภย่อมเข้ามาอย่างแน่นอน เพราะสุดท้ายแล้ว ความมหัศจรรย์ไม่ได้เกิดขึ้นไกลตัว แต่มันเกิดจากหัวใจของคุณเอง และก้าวเล็กๆ ที่คุณเลือกเดินในวันนี้นี่แหละ ที่จะนำพาเงินล้าน ความสุข และความมั่งคั่ง เข้ามาสู่ชีวิตอย่างแท้จริง ในทุกๆ เรื่องราวที่เราได้พูดคุยกันวันนี้ สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่เพียงแค่การถูกรางวัล หรือการได้เงินล้าน แต่คือการมีความศรัทธาและพลังใจ ที่ทำให้เรากล้าก้าวต่อไปในชีวิต ไม่ว่าจะเจอความยากลำบากหรือความท้าทายใด ๆ หากหัวใจยังคงเชื่อมั่น ยังมีความหวัง และยังพร้อมจะสร้างบุญกุศล ชีวิตก็ย่อมเปิดทางให้พบเจอสิ่งดีๆ เสมอ การฟังบทสวดหรือคำสอนเหล่านี้ก็เหมือนเป็นการเติมพลังบวก เติมแรงศรัทธาให้เราได้ก้าวไปอย่างมั่นคง และยังเป็นเครื่องมักเตือนใจว่า ความสุข ความมั่งคั่ง และความสำเร็จ ล้วนเริ่มต้นจากใจที่สงบ และเต็มเปี่ยมด้วยความเชื่อมั่น หากคุณรู้สึกว่าบทความหรือเสียงนี้ทำให้หัวใจคุณอบอุ่นขึ้น มีพลังมากขึ้น ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปนี้ต่อไป เพื่อให้กำลังใจนี้ได้ส่งถึงผู้คนมากมาย ให้เขาได้มีแรงศรัทธาและความหวังเช่นเดียวกับคุณครับ